สวัสดีครับอยู่กับช่องสายฝนครับ วันนี้พามาดูรถอัดฟางหน่อยครับ อู่ช่างเด่น
ตีนเหมือนมันสั้นเนาะ
อู้
อันนี้กี่ข้อวะ
สั้นสั้นสี่สิบสี่สองเองครับ
สี่สิบสองเลยอะมันสั้นเลย
อันนี้
ไม่ซื้อซื้อรถเกี่ยวมามัน มันเท่านี้ไงก็เลยลองดูก่อน
อันนี้สี่สิบสองไอ้นั่นยาว
สี่สิบแปด
สี่สิบแปด
ไม่ยากหรอกถ้าถ้ามันกระโดดก็เอาขึ้นไปอู่ธรรมรัตน์แป๊บเดียว
ยืดใช่ไหมครับ
อันนี้
มันขึ้นใหม่เลยขึ้นช่องขึ้นเฟรมใหม่
อ๋อ
อันนี้เดิมทีมันเป็นรถเกี่ยวของอะไรครับนี่
ของไทยสิงห์
ไทยสิงห์
ไทยสิงห์ตัวเก่า
ช่วงล่างนี่นะโอ้
ก็ไม่เป็นไรรถอัดฟางมันก็
ไม่รู้ช่วงล่างของอะไรไม่รู้แต่พวกตู้มันของไทยสิงห์ไทยสิงห์เป็นทุนเก่า
แต่ตู้นี้ขายไปเรียบร้อยแล้ว
ขายไปแล้วขายเศษเหล็กตัดขายเศษเหล็กไปแล้ว
ตัดขายเสร็จเหล็กไปหมดแล้วโอ้โห
โอ้โห
รถอัดฟาง
นี่ครับ
ก็เรียบร้อยแล้วตั้งเด็กโทรศัพท์
อันนี้ก้อนเท่าไหร่ครับ ถ้าอัดเนี่ย
อยู่อยู่นี่เขาอัดก้อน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 ยี่สิบห้าครับ
แบบเนี้ย ก้อนยี่สิบห้า
ครับ
คนไปให้พร้อม
ไม่เอามาขึ้นไว้
ฮะ อ๋อ ขึ้นไว้ตรงนี้ไม่ได้อัดไว้กลางนาเนาะ
แต่ว่าไอ้ที่อื่นก็ก็อัดสิบเก้าบาท ก้อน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 ละยี่สิบ
อ๋อ เออ
แต่อยู่นี่ก้อนก้อนก้อนยี่สิบห้า
อ๋อ อยู่นี่ก้อนยี่ห้าอยู่นี่รถมันเยอะแค่ไหนครับนี่
ไม่มี
ไม่มีบ่
ไม่มีอย่างเนี้ย
เอาวันนี้คันแรกบ่นี่
คันแรก ก็มันมีมันมีอยู่อยู่อยู่บ้านแขวคันนึง
อู้ อ๋อ
แต่มันเก่า ของของช่างน้อยไงตอนนั้น
ราคาเท่าไหร่ครับ ไอเบ็ดเสร็จเนี่ยทั้งหมดเนี่ยเท่าไหร่ครับนี่
เกือบเกือบล้านครับ
เกือบล้าน
ครับ
แต่อะอันนี้เราซื้อเองบ่ให้ช่างแก
ซื้อเองทั้งหมด
อ๋อ ซื้อเองทั้งหมด
ใช่เมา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 ค่าแรงช่างครับ
อ๋อ แล้วค่าแรงนี่เท่าไหร่ครับเผื่อคนอยากทำ
ค่าค่าค่าแรงแสนแสนสี่ครับ
อ๋อ นี่ค่าแรงแสนสี่คืออะไรเราซื้อเองหมดเลย
ครับ อะไรเราหมด
เดินเดินเอง ซื้อเองซื้อมาให้แกหมดเลย
ทำเอง ใช่
อ๋อ ไล่ซื้ออะไรนี่นานไหมครับนี่
โอ้ยวิ่งจน <laughs> วิ่งจนจนวินแล้วครับ
ใช่ป่ะ
ครับ
โอ
ได้ซื้อดอกไปไปเคเข้ามาไปเซ็นมา
้ อ๋อ ไปเซ็นมา
ให้เซ็นเกี่ยวข้าวนั่นแหละถึงจ่าย
อืม อันนี้ก็เป็นเครื่องเดิมของรถเกียวใช่ไหมครับ
ต้องเดิมโบเดิม
โบเดิม นี่เป็นเครื่องร้อยเก้าห้าครับ ตัวนี้อ๋ออันนี้อะไรครับนี่
ไอ้ตรงเอา ข้าวมันไม่ไม่นั่นหรอกมันไม่ได้ใส่พัดลมต้องต้องต้องใส่พัดลมเป่าด้วย
บอก อ๋อมันเอาข้าวได้ด้วยบอก
ยังไงเอาข้าว
อ๋อข้าวที่เหลือจากอันนั้นนะ
ใช่
อ๋อแล้วก็เอาเอากระสอบ
เอากระสอบไปใส่
ไว้ตรงนี้
มันไม่ได้ใส่พัดลมไม่ได้หรอก
บอกมันต้องใส่พัดลมยังไงครับ
ต้องใส่พัดลมเป่า
ผมไม่เข้าใจ
พัดลมเป่านี่ไง
เหมือนรถเกี่ยว
เป่าตัวไหน
นี่
เป่าเศษออก
บอก
เป่าเศษออก
อ๋อแล้วข้าวมันจะหล่นลงมาเป็นเม็ดเป็นเม็ดไม่มีเศษอะไรเลยใช่ไหม
ใช่ ใช่ มีแต่ข้าว
อ๋อมันต้องใส่พัดลม เป่าตรงนี้นะ
ใส่พัดลมเป่าเหมือนรถภาคกลางเขา
อืม
อ๋อ
ใส่มา รถผู้ใหญ่เล็ก
แต่พูดถึงว่ามันได้ข้าวเยอะเลยเนาะ
ก็ได้ไง มันก็ตี
อัดฟางปุ๊บได้ข้าวกินด้วย ไม่ต้องเกี่ยวเลย อืมไม่
แต่นี่มันไม่ได้หรอกมันมีแต่เศษขึ้นมา
บอก อ๋อ
มันไม่มีพัดลมเป่า
มันต้องใส่พัดลมเนาะ
ต้องใส่พัดลมเลยทำแล้วก็ทำทำเผื่อไว้เฉย
ด้วยทำสวยมากเลยนะ ทุกคน นี่จะเป็นเครื่องอินเตอร์ อินเตอร์เท่าไหร่ครับนี่
อินเตอร์440 ครับ
สี่สี่ศูนย์
จะใส่เมสซี่ก็งบไม่ถึง
บอก
เครื่องเมสซี่ราคา
อ๋อเมสซี่มันดีกว่าบอก
ผมว่ามันดีกว่านะ พวกที่เขาเล่นก่อนอะแต่ว่ามันราคามันแพง
อ๋อ แล้วเครื่องอัดฟางนี่มันเท่าไหร่ครับนี่
ผมซื้อมาสองสองสองแสนห้าครับ
ตัวเนี้ย สองแสนห้า
ครับ
อ๋ออู้อ่ะ
สองแสนห้ารถเกี่ยวอีก
อืม
เกี่ยวซื้อมาสองแสน
เออสี่แสนแล้ว
สองแสนสี่แสน
สี่แสนอันนี้แค่ตู้แล้วก็ช่วงล่างเฉยๆนะสี่แสน
แล้วไหนเหล็กไหนนู่นนี่
อืม
ไอ้
นั่นอีก
ก็ประมาณ
พวกที่พวกพวกที่เขาทำขายล้านห้าล้านหกก็สมราคาเขาละ
เนาะนั่นแหละ
ก็ตาก็เท่านั้นแหละ
ใช่
เออมันก็สมราคาละแต่ช่างเขาก็ไม่ได้ราคอะไรเยอะหรอกเนาะ
ตามราคา สมราคาเขาแหละ ใช่
เนี่ย
เพราะว่าพวกของพวกอะไรมันแพงครับ
ครับ
รถเกี่ยว ไม่งั้นรถเกี่ยวก็จะขายสองล้านสามสองล้านสี่ขนาดมีแต่เศษเหล็กมีแต่เหล็กนะ
อ่ะเดี๋ยว เจอ เจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ
เครื่องขายสองล้านสามสองล้านสี่